ชีวิตล่าสุด โจจิรายุส พี่ชายเจเจตริน คบเจ็ดนางเอก ไปไม่รอดสักคน พลิกชีวิตขับวิน เคยเป็นนักร้องที่โด่งดังมากๆในช่วงยุคปลาย แปดสิบ ถึงยุค เก้าสิบ สำหรับโจจิรายุส วรรธนะสิน หรือที่วัยรุ่นยุคนั้นรู้จักเขาในนามโจก้องแห่งวงนูโว มีเพลงฮิตมากมายที่ยังคงโด่งดังมาจนถึงปัจจุบันเช่น สุดๆไปเลย ลึกสุดใจ ลืมไปไม่รักกัน จากนั้นเขาก็มีผลงานออกมาอีกหลายด้าน มีละครออกมามากมายกว่า สิบ เรื่อง ผลงานล่าสุดได้มาทำงานสายพิธีกร เป็นกรรมการในรายการ Thailand Got Talent สอง ซีซั่น สอง และ สาม วันนี้เราจะพาไปย้อนวัยใสในชีวิตช่วงวัยรุ่น ประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษา และประวัติการทำงานของเขา ทำความรู้จักโจจิรายุส วรรธนะสิน นักร้องสมาชิกวงนูโว ที่โด่งดังในยุค เก้าสิบ สมัยเรียนตั้งแต่มัธยม โจเป็นเพื่อนสนิทกับก้องสหรัฐสังกปีชา และจนถึงในปัจจุบันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ทั้งคู่เป็นเพื่อนที่คบกันมาอย่างยาวนาน ทั้งเรียนและทำงานเพลงด้วยกันกว่าครึ่งชีวิตเลยก็ว่าได้ โจเริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงจากการถ่ายแบบ ตั้งแต่ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จากการชักชวนของทีมงานฝ่ายแฟชั่นนิตยสารละละนา นิตยสารที่โด่งดังอย่างมากในช่วงยุค เจ็ดสิบถึงแปดสิบ โดยการถ่ายแบบครั้งแรกได้ถ่ายร่วมกับพี่สาวของเขาเอง คุณแจนจิตติมาวัฒนศิลป์ หลังจากนั้นมาโจก็มีผลงานถ่ายแบบออกมาอีกมากมายในหลายๆนิตยสาร เช่น เรียว ดิฉัน แพรว สุดสัปดาห์ และมีผลงานออกมาหลากหลายด้าน ทั้งการเป็นนักร้อง นักดนตรี นักแต่งเพลง นายแบบ นักแสดงและพิธีกร ด้านความรัก เคยคบหาดูใจกับสาวๆในวงการที่มีชื่อเสียงหลายคน เช่น ปวีณาชาลิปสกุล ใหม่เจริญปุระ ลูกเกดเมธานี มาตินมอรี แองจี้เฮลติง ไฮโซโมนภัสนัน ปอภัคพร โดยโจให้เหตุผลว่าไม่อยากมีครอบครัว และไม่อยากมีลูกจึงได้เลิกรากันไป โจนูโว ล่าสุดวางกีตาร์ชั่วคราว พักมาซิ่งสองล้อขอสวมเสื้อวินรับจ้าง เราเลยแอบส่องไอจี แอดโจจิรายุส พบว่าหนุ่มโจใช้ชีวิตในวิถีไบเกอร์มานานเกือบทั้งชีวิต ทั้งขี่ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ขี่ออกกำลังกาย และลองสังเกตดูได้ว่ามอเตอร์ไซค์แต่ละคันของหนุ่มโจนั้นไม่ธรรมดาเลย